มันส่วนขับโหลดอยู่นี่นะพี่น้องเลยจึงไหวทำหนึ่แล้วมันก็บมุนไปเรื่อยๆบันันดามันชิดตรงคอยคลืนกลับมาคอยคลืนกลับมาคลืนมากกน่าคลื่นมาให้มันเออคลืนมาเองคลื่นมาให้มันตรงเออฮักกับจมูกมันมันอานะฮักกับคอยๆไปมันเลี้ยบอยากให้เลี้ยบให้กับมุนไปเรื่อยๆนันมันตรงอย่ามันตรงกับตรงมาตรงอยู่นี่ สองหลอดมันกระตรงเออเดี๋ยวไปเอาพึกมุนฟงมาไล่ก่อนขึ้นเหมือ้ขึ้นขึ้นได้ไหวขึ้น,นได้ไหว กับคืนไปพุ่นอยูไปแห้งได้เ่ยเ <C> e <ars> <g ay> ฮากระจือะ้อเวลาวเฮามมุนพวงอลไยนะฮะมุนไปไลปายบันไดขึ้นมากกว่านี้คสมตมาารารติเรามาโลดเฮาตรงแล้วเฮากระขึ้นพวงล <c oughs> อลไยให้มันตรงคือกันตรงบแบบนนี่เออตรงแล้วแบบนี่เฮาเลี้ยวน้อยหนึ่งเรับกระมุนไปน้อยหนึ่งกระขึข้นเขาครับโหลดมอเตอร์ไซค์ฮะแล้วจากเลี้ยวไปน้อยหนึ่งเรับกระมุนไปประมาณสมมติเราเลี้ยวเข่งหนึ่งกระมุนไปหอบหนึ่งเขาเลี้ยวจำกระมุนไปสองหอบเออมุนไปอีกน้อยหนึ่งเออจึงไว้มันกระมุนเลี้ยวเองมันดอก เขาเรียวมันบริโค้งแห้งเดอเวลาเฮาโค้งแห้งหรือเฮาอันน,อนั้นเฮาต้องหมุนหลายรอบเนี่ยมุนขึ้นมาวันคืน,นคืน,ค,นคืนไม่เออจึงจึงจึงมันเลยแล้วนี่พ <c oughs> อม้วนึ้นมาตรงๆ ขั้นแรกน้องมามุนมาทำหัวคมกระจายกระพาะอะไรซะก่อนเดี๋ยบบังเออเจ้าฮอดเจ้าบังยังเลี้ยดจักระเลี้ยวตอนนี้มันกระเลี้ยวได้แล้วเดินเดินก่วงแต่ว่าเดินแคบมันกลับมุนตามมันอะไรแคบแม่งเรากับขนไปหมุนมุนจำพุงมะไรขึ้นมารอบหนึ่งกระตรงแล้วเออขึ้นไว้ให้มันตรงแล้วก็ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย ข้นตอนใส่เกียร์ว่มันก็ไปไปคนนีบ้บอกหลดอันนี้มันบม่ได้ใส่เกียร์มันใส่เกียร์เองมันหมุนไปหมุนไปรอบจักมันแห้งมันก็นเปลี่ยนเกียร์เองมันขึ้นมาอย่าให้มันตรงกระขึ้นมาให้มันไปไกลๆพ๋อ เออเลี้ยวเดี๋ยวไปหมุนไปไปเพื่เลยตัดตัดไปเดินเพื่อเลี้ยวเลี้ยวไปเดินเพื่จังเลี้ยวขางนี่เยู่มันแค่เลี้ยวแต่ขางเดียวมันก็บโได้ได้เคยคืนน่าพงอะไรนะคืนคืนนั้นมันตรงเออจังวันนี้ตรงพงอลไยวันนี้ให้เลี้ยวขางพี่ไปพี่วันนี้แค่ยังไปหอดเดินนี่แค่ก่อนจึง จังคืนไปเลี้ยววันนี้มาขังนี่พอเลี้ยวเดินมัต้องเลี้ยวแห้งดอกสัมณีกับพ่อแล้วเลี้ยวทางพุ่นมันจังงั้นนั่นแน่เลี้ยวนั่นมาฟื้นพ,พงมาลัยสกัก่อนพอฮามุนสัมได้มันไปสัมไดจมุนวันนาโหลดเขา้าจมุนวันหนาอยากไว้ได้ตรง,ขง,ตงเขากลืนพวงมาลัยมาตรงแล้วก็แน่แน่ตะทางหนาที่แน่ทางหนารถขึ้นมา ตรงว่นนี่ตรงเออเปรยวเปรยวกเปรี้ยทางใดก็เปรีอ่ะเรียว คืนน้อยหนึ่งขยักไปตรงกันลุกไปตามขอบผมมันยังเลีย่วๆ้ง,อองมอนยังบ่มีพื้นฐานในยังครับมันออกทางบา<ม>่ได้เดี๋ยวตกคลองยังบ่กะบ่เปลี่ยนเลี่ยวไปอ๋อสำนีบ่ต้องเรียวแห้งป่ะนะกคืนมาความหนึง่งเออ,เอ,อ แหละคอยไปเรื่อยๆ่าชิมาอยู่ร้ายมืออีโดเบื่อสิเป็นเดี๋ยวน้อทำเหพี่น้่มเอ้ตือเต้นได้ก็เต้นจุกๆอยู่มันอยากสั่นได้มัเคยเรื่องธรรมดาแล้วเนาะมันก็เคยเจ้าโปรเคยมันก็สั่นไปเรื่อยปกติเดี๋ยวเนาะอพอเดี๋ยวแห้งลายมันก็เลยหรอวะ คืนเลยว่คันเรียวแห้งแล้วเวลาคืนอะไรคืนในวหวเนี่ยคืนซานแล้วมันลงตะคอ,องกลับมาคืนกลับมาบอลไปเลยเลยเลยบอลเนี่ยลงทีบแลอ้าวคืนมา กเบื้องนั่ยนะฮะยังไปจา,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 นนานนกเกาหลีออกไปตรงมากวันนียังไปวันนี้ก็ตรงเลี่ยวตรงวันนี้มุนกับคืนโมเวนัาสิลงรอบเขาลงรอบพงว่าไล่อะรลงกันแต่ของบุ่มได้แค่คอยดู ว่าดวนนิดเดียวมองดูอุ้ยค่อยๆถึงเนาะเออค่อยๆมันก็อยู่จึกนะมันไปมันไปแต่พอขึ้ตรงอ่ะขึ้นมาขึ้นมาก็รอบหนึ่งเอ่ยุดก่อนให้บันขึ้นมาน้นหนึ่งแล้วให้หลุดมันหนาตรงแล้วก็ขึ้นเบิร์ตทังหวะดดวนเบออขึ้นขึ้นเบิร์ตมาก็ไปตรงนี่มันก็ไปตรงอย่างเดียว ข้าขึ้นมาเบิร์ดมันก็เกลียงหลังคางลงอันนั้นแหละแต่เวลาเราขับรถไว้มันมันมันรัศกรเลี้ยวแห้งบ่ได้เวลาเราเวลาเราสีแซงหรือหียังขึ้นเดี่ยวออกไปน้อยหนึ่งข้าวเลี้ยวแห้งมันลงตะคองเลยขอได้จะไปตำงัวเลยงัวมันยืนเบิ่งอยู่อีสังออกมาข้าวปลดเหร่นออกเดางัวเด้อมือไม่ เึ้นรเรียวมาพี่ไปสิเรียวไปใช่เดี๋ยวนี้โอ้ทานผู้ชมข้างกรนหนังบึงเยอนครับเรเอ,อตรงครับแบบนี้เรียว มา,าหลายรอบกันทีครับผ้าครับเขาล้อมมันอันนี้แหละนี่หลอมประตูนี่กันปอใจบุนิ่งกับบได้ได้รับรถของคุณขาแพงนอนผ่าดแล้วมันก็เสียลายเป็นซีหลอกหรือว่ามันหยุบมันยังกลายพันต้องหมั่นใจเจ้าของ ก็เบรกซะก่อนค่อยๆแตะเดี๋ยวไปให้มัน,มนวิ่งมัวเขาพี่พี่คืนว <c oughs> ิ่งต่ำงัวหน่อยครับให้ไปต่ำหลอบอันต่ำขอบก,กันเดินเล่นนี่ไปต่ำขอโค้งโค้งโค้ง กะเลี้ยวแล้วจะบบคืนตรงมันกะเลี้ยวอยู่สั้นแลน้เวเนาะเออไปลบไปเลี้ยวอยู่ผมก็ไป,เ,ไปเดี๋ยว,ยวไปเข่าป่าเลยนะไปนี่นไปเลยคืนมาตรงๆ ไปผูกไปผูกไปอะไรกับไปโค้งแงงงโคง้งกลวไปทางตรงนี่แหละไปหอดจอหอดผูกจังโค้งผูกไปนะครับคือถนนทางจริงถนนทางจริงมันจะบริโภคแห่งโค,งโคง้งกลวงพอนี้โค้ง มือค่ะต้องซีไว้ในเวลาเหาโค้งฉันมันสเลียบุตรท่านขึ้นเหมือนน้อยหนึง่งขึ้นมาน้อยหนึ่งขึ้นมาขึ้นมาเลยขึ้นมาตรงตรงค่ะอยากไปตามนี่นิไปตามนี่ขึ้นมาตรงอยู่พี่อยู่นู้นเลยตรงอยู่หันนี่นี่นี่น,นี่ตรงนะสองนี่เจ้าพ่อเด้อครับรถเป็นที่บอกเจ้าพ่อเนี่ยยังขับรถเป็น โม่น้อยเออออกเดินโม่น้อยเด้อปูไปวางพีพ,พีไปขอบนี่หลุดนี่อเออเียบไปหอนนี่จังเลี้ยวเลี้ยวบ่ะเนี่ยขึ้นขึ้นไหน,นมันตรง เดี๋ยวเ,เดี๋ยวอีกขึ้นมาคือในนตรง ฮะไปโลกไปตีโขมไม่ใช่กบไปโฟกัสโขมว่าทางนเราโรงเรียนเก่าแะ้วพี่น้องเข้ามาเขาห้องห้องป้อหาอยู่นี่คือมันถูกปับโกินอยู่นี่แหละโค้งโค้งอีกขึ้นวันนี้ขึ้นมาหอบหนึ่งก่อนเออตรงแล้ววันนี้ เขาก็ต้องจือว่าหามุนไปนะหามุนเป็นลายหันใดครับไปเขา้องจือเอาแบบนั้นแต่ว่าเพราะขับเสียนเลยจิฮูจักเองจิฮูจักว่าหนาหลดทั้งไปหอดไซแล้วเขาครเลี่ยวสำได้ขับหลดว่ต้องเน่มไก่ต้องเนี่ยมไกล ที่ไกลๆออกไปเปิ่งจังหวะเฮาว่าเฮาเหลี่ยวเฮาก็สิหู้ชึ้อี่ห้าดอกว่ามันเหลี่ยวตรงหรือบ่ตรงมันไปทาไงบ่พอหรือว่าเฮาเหลี่ยวบ่พอเฮาก็เหลี่ยวตื้มกันเฮาเหลี่ยวเกินเฮาก็เหลี่ยวคืนสิบเจ็ดนาฬิกา ซอนแล้วก็ซอนไปซอนมาเรียวมือหนาก็สีได้ให้ครับผู้เดียวทั้งหนี่ลง <c oughs> มีเอองินนั่นแน่ครับเป็นแนก็ต้องนั่นโดยตัวเองต้องเนาะต้อง ต้งมันขึ้นในหะ้มันคุ้งจะคลองนั่นแหละจังหวะพรมลายเทียงก็สิประมาณนั้นิ <Big boy. S 1> ทำนี้แหละพี่นนองมือหนาไ้ส้มใหม่มือนี้เอาทำนี้ไอ้ขอบคุณดาราที่มาหับส้มเนาะมือใหม่หัดขับขับรถมันบ่อยอยากเนาะขับรถ